สวัสดีครับ ผมชื่อนายชวนากร กลิ่นเกษร เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะครับ จากคณะอักษรศาสตร์ โดยวันนี้นะครับจะมานำเสนอเพลงจำได้ไหม โดยวงดนตรีสุนทราภรณ์นะครับ โดยวงดนตรีสุนทราภรณ์เนี่ยเป็นวงดนตรีเก่าแก่ที่ยังคงความคลาสสิก และเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ดนตรีไทยมาอย่างยาวนานนะครับ ผู้แต่งและผู้เขียนเพลงยังจำได้ไหมนะครับ ได้รับการประพันธ์คำร้องจากครูทาตรีวิชัยโกกิลกนิษฐ์นะครับ และทำนองโดยครูเอื้อสุนทรสนาน สองศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ของวงการเพลงไทยสากล ที่ไม่เพียงแต่แต่งเพลงเพราะๆเท่านั้นนะครับ แต่ยังใส่ใจในรายละเอียดของการเลือกใช้คำและทำนองที่ลงตัว เพื่อสะท้อนอารมณ์ของเพลงได้อย่างลึกซึ้ง ลักษณะและประเภทนะครับจำได้ไหมนะครับ เป็นเพลงประเภทลูกกรุง ซึ่งเป็นเพลงที่โดดเด่นด้วยการใช้ดนตรีวงใหญ่ที่มีเครื่องสายและเครื่องเป่า ทำให้บรรยากาศของเพลงเต็มไปด้วยความนุ่มนวลนะครับ และสร้างอารมณ์ความรู้สึกที่ละเอียดอ่อน เนื้อหาของเพลงเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความทรงจำของคนหนึ่งที่เคยรักกันนะครับ แต่ต้องลากัน เสียงร้องและทำนองให้ความรู้สึกที่หวานซึ้งและสะเทือนใจไปพร้อมๆกันครับ ความเป็นมานะครับ เพลงนี้เกิดในยุคที่วงสุนทราภรณ์นะครับกำลังอยู่ในช่วงรุ่งเรือง เพลงยังจำได้ไหมของครูทาตรีวิชัยโกกิลกนิษฐ์นะครับ ได้แรงบันดาลใจนะครับจากเจ้าของร้านอาหารแถวกรมประชาสัมพันธ์ที่กินและเซ็นเชื่อไว้นะครับเป็นประจำ จึงถูกทวงถามเรื่องยอดหนี้ค่าข้าวและค่าเหล้าที่ค้างคาอยู่ เมื่อครูเอื้อสุนทรสนานนะครับนำมาให้รวงทอง ทองลั่นทมเป็นผู้ขับร้อง เพลงนี้นะครับจึงติดหูแฟนเพลงทุกคนด้วยเนื้อหาที่อ่อนหวานออเซาะน่าฟัง เป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงแก่รวงทองเป็นอันมากครับ ความโดดเด่นและความน่าประทับใจนะครับ สิ่งที่ทำให้เพลงจำได้ไหมน่าจดจำคือการเลือกใช้ภาษาในเนื้อเพลงที่มีความสละสลวย ทั้งยังมีท่วงทำนองที่พาคนฟังย้อนกลับไปในวันเวลาเก่าๆ และยังมีการล้อเพลงลอยกระทงด้วยนะครับ ในท่อนเพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองตลิ่ง อกคุณแอบอิง อกหญิงคนไหน ผู้ฟังไม่เพียงแต่ได้ฟังดนตรีที่ไพเราะ แต่ยังได้สัมผัสถึงอารมณ์และความรู้สึกของเพลงที่ได้ถ่ายทอดออกมา ไม่ว่าจะเป็นการกลับไปนึกถึงคนที่เรารัก หรือความทรงจำที่ครั้งหนึ่งเคยมีความสุข เพลงจำได้ไหม ยังคงเป็นเพลงที่สร้างความประทับใจให้กับคนทุกยุคทุกสมัย แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าใด ความงดงามของบทเพลงนี้ยังคงอยู่ในใจของผู้ฟังเป็นตลอดไปครับ ขอบคุณครับ